คุณภควัฒน์ได้ยินเสียงผมไหมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับได้ยินครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะครับ โอเคฝากไปถึงทุกท่านนะครับถ้าหากว่าสะดวกเนาะนะครับคราวหน้าเนี่ยเชิญมาติวสดด้วยกันนะครับจะได้พูดคุยกันนะครับ โอเคนะก็ไม่เป็นไรนะครับมีหนึ่งท่านที่มาติวสดก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ เป็นการติวสอบพนักงานสอบสวนเนี่ยในครั้งที่ 19 ละ นะครับก็เป็นครั้งที่9นะเป็นครั้งที่ 9 ของ กฎหมายวิธี พิจารณาความอาญา นะครับซึ่ง ผมจะติววิอาญาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือครั้งที่ 20 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะไปติววิชา พยานหลักฐาน นะครับอีก 10 ครั้ง นะครับก็เป็น 3 วิชาหลักนะครับอาญาวิอาญาแล้วก็พยาน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปติว ข้อสอบ นะติววิชาที่มันมีสัดส่วนในการออกข้อสอบ เยอะที่สุดนะครับ นะก็ไล่ติวไปนะครับ ผมก็เชื่อว่า ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็เกือบจะทุกมาตราแล้วแหละนะที่มีการเอามาติว ให้กับทุกท่านนะครับตอนนี้ข้อสอบเนี่ย นะก็ซ้ำไปซ้ำมาละนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่าน ยิ่งเราแม่นมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งดีเท่านั้น นะครับ ยิ่งเราเห็นข้อสอบนะหรือว่าอ่านข้อสอบแล้วเรารู้สึกว่า อาจารย์ไม่น่าถามคำถามแบบนี้เลยเพราะว่าตอบได้อยู่แล้ว นะถ้าแบบนี้คือดีครับ นะครับถ้าหากว่าทุกท่านเห็นข้อสอบแล้วทุกท่านบอกว่า ประเด็นนี้อีกแล้ว อาจารย์ไม่มีประเด็นใหม่มาถามแล้วเหรออะไรเงี้ยนั่นหมายความว่า ในประเด็นที่ผมถามเนี่ย ท่านเข้าใจแล้วนะท่านตอบได้โดยที่แบบว่าข้อสอบเนี่ย ไม่ว่าจะออกมาในลักษณะไหน นะครับในประเด็นนั้นเนี่ย ท่านก็ตอบได้ นะก็หมายความว่าท่านแม่นนะครับทุกท่านลองสังเกตตัวเองนะครับในครั้งแรกๆเนี่ย นะหลายท่านเนี่ยตอบผิด นะตอบผิดตลอดเลย นะตอบไม่ค่อยถูกนะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับ เราตอบถูกมากขึ้นนะแทบจะไม่ผิดเลย นะอันนี้คือมีพัฒนาการ นะครับพัฒนาการที่ดีขึ้น นะครับ อ่ะโอเคนะครับสวัสดีคุณ บีบีนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ อ่านคำถามนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ย ตอบผมแล้วกันนะก็มีเพียง2ท่านเนี่ยท่านกดไมค์ตอบผมได้นะถ้าหากว่าสะดวกนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็พิมพ์แชทตอบผมก็ได้นะผมจะได้รู้ว่า ในแต่ละข้อเนี่ยท่านตอบว่าอะไร นะผิดถูกไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับเพราะนี่คือการฝึกฝน นะครับผิด ก็จะได้รู้ว่าทำไมเราถึงผิด นะครับถูกเราก็จะได้จำไว้ว่านี่ ข้อนี้เราทำถูกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้จะเน้นเรื่องของเขตอำนาจสอบสวนนะทุกท่านเพราะว่า เรื่องนี้ออกข้อสอบแน่นอนแหละแต่ว่าจะออกกี่ข้อเท่านั้นเองนะครับ คำถามข้อที่1นะทุกท่านคำถามข้อที่1นะผมถามว่า พนักงานสอบสวนสภ.สามเงา จังหวัดตาก นะอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ ได้รับแจ้งนะจากสายตรวจว่าพบศพหญิงไม่ทราบชื่อลอยติดโขดหินอยู่บริเวณแม่น้ำปิง จากการสืบสวนเนี่ยพบว่าหญิง ดังกล่าวชื่อดำ มีภูมิลำเนาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยพบ หอพักของนางดำเนี่ยถูกรื้อค้น และมีร่องรอยการต่อสู้ อีกทั้งยังพบรอยเลือดจำนวนมาก เป็นที่แน่ชัดว่าถูกฆ่าตาย และนำศพมาทิ้งที่ริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้น5วัน ตำรวจสภ.แพร่ ได้จับกุมในแดงแฟนหนุ่มผู้ต้องสงสัยได้ ดังนี้ พนักงานสอบสวนท้องที่ใดเป็นผู้รับผิดชอบ ข้อ A พนักงานสอบสวนสภ.สามเงาจังหวัดตาก ข้อ B พนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ ข้อ C พนักงานสอบสวนสภ.เมืองแพร่ แล้วก็ข้อ D ครับ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่และสภ.เมืองแพร่ ท่านจะกดไมค์ตอบก็ได้นะหรือว่าจะพิมพ์แชทตอบผมก็ได้นะครับ
ตอบข้อ B boy ครับอาจารย์สภ.เมืองเชียงใหม่ครับ
คุณสิริชัยล่ะครับคุณสิริชัยตอบข้อไหนดีครับ ถ้าไม่สะดวกกดไมค์ก็พิมพ์แชทในช่องแชทก็ได้นะครับคุณสิริชัยครับ โอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเนาะ อ๋อคุณสิริชัยตอบ มาตรา19อนุ1ไหมครับตอบข้อ B แต่ว่าตอบข้อ B เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ทุกท่านครับเรามาดูว่าในข้อสอบข้อนี้ นะครับอันดับแรกที่เราจะต้องพิจารณาเลยก็คือว่า ในกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นในราชอาณาจักรเนี่ยนะครับในเรื่องของเขตอำนาจสอบสวนแล้วก็พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ยนะครับเราจะพิจารณาอยู่แค่2มาตราเท่านั้นใช่ไหมครับก็คือตามมาตรา18กับมาตรา19 2มาตราเท่านั้นเอง นะครับทีนี้ ผมถามทุกท่านว่า ตามข้อที่1เนี่ย ทุกท่านคิดว่าเป็นกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นท้องที่เดียวตามมาตรา18หรือว่าเป็นกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นหลายท้องที่เกี่ยวเนื่องกันครับ
ผมว่าท้องที่เดียวครับ
มันเป็นกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นท้องที่เดียวนะครับทุกท่านเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ตามการสืบสวนเนี่ยพบว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ย นะครับ เขามีหอพักอยู่ที่เชียงใหม่นะครับหอพักของเขาเนี่ยถูกรื้อค้นแล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้ นะพบรอยเลือดจำนวนมากแล้วก็เป็นที่แน่ชัดว่าถูกฆ่า ตายที่เชียงใหม่ นะครับแต่ว่าเอา นำศพเนี่ยนะครับก็ไปทิ้งที่ริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละเพียงแต่ว่าศพเนี่ยนะครับมันลอยมานะมันมาขึ้นอืดอยู่ที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากก็เป็นทาง เส้นทางของแม่น้ำปิงนะครับ คำถามก็คือเมื่อมันเป็นกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นท้องที่เดียวเนี่ย นะครับมาตราที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือ มาตรา18นะครับ ทีนี้ ในข้อนี้ คำถามเนี่ยอาจจะไม่ได้ถามว่าท้องที่ใดมีอำนาจสอบสวนบ้าง นะครับแต่ว่าคำถามเนี่ยไปถามว่าท้องที่ใด ผิดชอบในการสอบสวนเนาะ นะครับถ้าถามว่าท้องที่ใดมีอำนาจสอบสวนบ้างเนี่ย นะครับทุกท่านครับ ถ้าผมถามว่าท้องที่ใดมีอำนาจสอบสวนบ้าง ก็แน่นอนนะครับท้องที่แรกเลยก็คือท้องที่สภ.เมืองเชียงใหม่ นะครับเพราะว่าเป็นท้องที่ที่ความผิดได้เกิดขึ้น นะครับมีอำนาจสอบสวน นะทีนี้ ผมถามทุกท่านในห้องนี้นะว่า พนักงานสอบสวนสภ.สามเงาเนี่ยมีอำนาจสอบสวนไหมครับ ทุกท่าน
มีครับ
มีเหมือนกันเพราะอะไรครับ
เชื่อว่าความผิดได้เกิด
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการสืบสวนเนี่ยเขาเชื่อว่าความผิดเกิดขึ้นท้องที่เขาใช่ไหมครับเพราะว่าพบศพ นะเพราะว่าพบศพที่ท้องที่เขาเขาก็เลยเชื่อว่าความผิดมันเกิดขึ้นท้องที่เขา นะเพราะฉะนั้น นะครับทุกท่านครับกรณีนี้นะครับพนักงานสอบสวนสภ.สามเงาเนี่ยก็มีอำนาจสอบสวน นะครับ ทีนี้ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองแพร่เนี่ย มีอำนาจสอบสวนไหมครับ ก็มีเช่นเดียวกัน
มีเช่นกันครับ
เพราะว่าเป็นท้องที่ที่อะไรครับ จับผู้ต้องหาได้อยู่ในเขตอำนาจของตน นะเพราะฉะนั้น มีทั้ง3ท้องที่เนี่ย นะครับที่มีอำนาจในการสอบสวนคดีอาญา นะครับแต่ว่าเมื่อมีการสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ยนะปรากฏแน่ชัดว่า ความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่สภ.เมืองเชียงใหม่ นะครับเพราะฉะนั้น ตามมาตรา 18 วรรค 3เนี่ยนะทุกท่านจำได้ไหมครับว่า พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ย นะครับคือพนักงานสอบสวนท้องที่ที่ความผิดได้เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้น ในข้อสอบข้อนี้นะครับจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพบว่าความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่สภ.เมืองเชียงใหม่ นะเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับจึงเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะทุกท่านตอบข้อ B นะครับแต่ว่าตอบข้อ B เนี่ยตามมาตรา 18 วรรค 3 นะครับ คุณสิริชัยครับ ไม่ได้ตอบข้อ B เพราะว่าเป็นมาตรา 19 นะครับเพราะว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นท้องที่เดียว นะครับเราก็เลยใช้มาตรา 18 นะ โอเคนะทุกท่านนะครับ วันนี้ข้อสอบค่อนข้างเยอะนะทุกท่านผมอาจจะเร็วนิดนึงนะ ข้อ 2 หากปรากฏว่าความผิดเกิดขึ้นนอกเขตกรุงเทพมหานคร และการสอบสวนเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายปกครอง กรณีจังหวัดเดียวกัน มีพนักงานสอบสวนหลายท้องที่มีอำนาจสอบสวนคดีอาญาที่เกิดขึ้น บุคคลใดจะต้องชี้ขาดว่าพนักงานสอบสวนท้องที่ใดเป็นผู้รับผิดชอบ ข้อ A ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมือง ข้อ B ผู้กำกับการตำรวจภาค ข้อ C ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ข้อ D ผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อนี้ตอบข้อไหนดีครับ คุณสิริชัยตอบผู้ว่า
ตอบข้อดีเหมือนกันครับผู้ว่าราชการครับ
อีกท่านหนึ่งครับคุณชื่ออะไรครับคุณ ธีริศเหรอครับ ท่านสามารถพิมพ์ตอบผมได้นะครับหรือว่าจะกดไมค์พูดก็ได้นะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนดีครับ คุณธีริศออกไปแล้วนะครับ ข้อนี้นะทุกท่านครับ พอเราอ่านโจทย์ปุ๊บเนี่ยนะมันมีประเด็นที่เราจะต้องพิจารณาในข้อสอบข้อนี้นะที่เป็นจุดสังเกตเลยนะครับก็คืออันแรกเลยก็คือ ความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นนอกเขตกรุงเทพ ใช่ไหมครับนอกเขตกรุงเทพนะ แล้วก็การสอบสวนเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายปกครอง นะครับ ไอ้สองข้อความเนี่ย มันมีประเด็นที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่า เอ๊ะถ้าหากว่ามันไม่ใช่เขตนอกเขตกรุงเทพ แล้วถ้าหากว่าการสอบสวนไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายปกครองเนี่ย นะคำตอบมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับแต่ว่าในข้อนี้ นะ โฟกัสไปที่การสอบสวนเนี่ย นะครับ อยู่ในอำนาจของฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็เกิด นอกเขตกรุงเทพ นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับทุกท่าน นะทุกท่านต้องดูตรงนี้ให้ดีนะครับ มันเคยออกข้อสอบ นะแล้วมันก็สามารถที่จะเอาไปออกข้อสอบได้เลย นะครับเพราะว่า ข้อสอบในลักษณะนี้นะมักจะออกนะครับ ในเรื่องของการชี้ขาด นะว่า กรณีที่มีพนักงานสอบสวนหลายท้องที่นะครับมีอำนาจในการสอบสวนเนี่ย นะครับว่าท้องที่ใดจะเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวนเนี่ย นะครับ เราจะต้องพิจารณาอยู่2มาตรานะครับก็คือมาตรา21แล้วก็มาตรา 21/1 นะ มาตรา 21/1 เนี่ยนะครับเพิ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมมานะครับในช่วงที่มี คณะเขาเรียกว่าอะไรคณะ ตอนที่มีการปฏิวัตินะครับหลังปี 57นะครับ ก็มีการเพิ่มมาตรา 21/1 ขึ้นมานะครับทีนี้ แต่เดิมเนี่ย คนที่มีอำนาจในการชี้ขาดว่า ในกรณีที่ความผิดเกิดขึ้นในจังหวัดเดียวเนี่ยนะครับในจังหวัดเดียวกันเนี่ยนะครับในกรณีไม่แน่ว่าพนักงานสอบสวนคนใดในจังหวัดเดียวกันนะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ให้ข้าหลวงประจำจังหวัดมีอำนาจชี้ขาด นะแต่เดิมเนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับ นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าในเขตกรุงเทพ ก็ให้ผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนซึ่งมีตำแหน่งรองอธิบดีกรมตำรวจขึ้นไปเป็นผู้ชี้ขาด นะครับปัจจุบันก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นคนชี้ขาด นะขึ้นไปนะครับ ทีนี้ พอมีการเพิ่มเติมมาตรา 21/1 ขึ้นมานะครับเราก็มาดูก่อนนะครับว่ามาตรา 21/1 เนี่ยใช้กับกรณีไหนนะครับ เขาบอกว่าสำหรับการสอบสวนซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของ เจ้าพนักงานตำรวจ ในกรณีที่ไม่แน่ว่าพนักงานสอบสวนคนใดในจังหวัดเดียวกันหรือในกองบัญชาการเดียวกันควรเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ก็ให้ผู้บัญชาการซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนผู้นั้นเป็นผู้ชี้ขาด หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ถ้าหากว่าการสอบสวนเนี่ยมันอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจแล้วเนี่ย เขาก็ให้ตำรวจนั่นแหละ นะครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยเป็นคนชี้ขาดว่าพนักงานสอบสวนคนใดนะครับท้องที่ใดจะเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวนนั้น